สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกับผมใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับ จะเป็นการนำรูปภาพมาใช้งานเนาะ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะทำอะไรกับรูปภาพได้บ้างนะครับ โอเค อันดับแรกผมมีรูปนี้ อ่า เป็นรูปที่ผมไปเล่นดนตรี เอ่อ งานการกุศลมานะครับ จำไม่ได้แล้วงานอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเอารูปนี้มาใช้งานกัน โอเค พับลงมา มาที่โปรแกรม AutoLaser จากนั้นคลิก Import นะครับ อ่า แล้วก็เลือกไฟล์รูปภาพของเรา คลิก Open ขึ้นมา อ่า จะเห็นว่าพอเอารูปเข้ามาในโปรแกรม AutoLaser เนี่ย มันจะปรับเป็นสี ขาวดำโดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นทางด้านขวามือตรง Parameters ตัวเนี้ย เขาจะสร้าง layer ขึ้นมาให้เรา หนึ่ง layer อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วโหมดที่เขาเลือกให้เรานะครับก็คือ cut the outer contour นะครับ after engraving อ่ะ เขาเลือกโหมดนี้ให้เรา เดี๋ยวลองดูนะครับ กับ engraving อย่างเดียวมันต่างกันยังไงเนาะ โอเค ให้เราเลือกตามเขาก่อนนะครับ power เหมือนเดิม เราบอกเราเปลี่ยนเป็น สิบแปด max สิบแปด นะครับ ทำเป็นรอยเฉยๆเนาะ เราไม่ได้ตัดขาดนะครับ อ่า engraving speed สามร้อย นะครับ เป็น bidirectional อ่า ความละเอียดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แน่นอนนะครับ max power อยู่ที่ สิบแปด นะครับ จากนั้นคลิก โอเค แล้วกด preview อ่ะ จากรูปเมื่อกี้นะครับ เขาจะสแกนหรือแกะสลักนะครับ โดยเขาเลือกแค่จะยิงกับไม่ยิง สีดำเนี่ยก็คือยิงลำแสงเลเซอร์ อ่า ส่วนสีขาวก็คือไม่ได้ยิงลำแสงนะครับ ถ้าเรากด start แต่ละชั้นก็คือห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ คือมันนานมาก กดเร่งไปเลยนะครับ เร็วๆ ฟืบ โอเค ช้ามากนะครับ เพราะว่า โอเค กด pause end ดู estimate นิดหนึ่ง โอ้ my god สองชั่วโมง สี่สิบสอง นาที สิบสาม วินาที ทำไมนานขนาดนั้นนะครับ เอาเราปิดไปก่อน คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้ง อ๋อ ไฟล์เรามันมีขนาดใหญ่มากนะครับ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร โอ้ เกือบครึ่งเมตร อ่ะ เราล็อกไปก่อน แล้วเปลี่ยนเหลือแค่ ห้าสิบ กด enter ก็คือแค่ ห้า เซนนะครับ จากนั้นกด zoom to drawing ตอนนี้รูปภาพเราเหลือ ห้า เซนแล้ว อ่ะ กด preview ใหม่ อ่ะ start นะครับ เร่งความเร็วนิดหนึ่ง ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ รูปภาพขนาด ห้า เซนใช้เวลาสแกนประมาณ สาม นาที ยี่สิบหก วิ อาจากนั้นปิดไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมา Cut the outer contour เนี่ย ในรูปภาพนี้มันจะไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมสร้างตัวหนังสือขึ้นมาสักอันหนึ่งเป็น FabLab เหมือนเดิมนะครับ แล้วบอกว่าเราจะสแกนนะครับ เปลี่ยนเป็น layer สีแดง น่าจะสแกน engraving นะครับ แล้วเปลี่ยนจาก engraving เป็น cut the outer contour after engraving นะครับ แล้วคลิกโอเค อ่ะ จากนั้นลบ อ่า ไม่ลบก็ได้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น hide มันก็จะหายไป แล้วคลิก preview กด start อ่า ช้านิดนึง เดี๋ยวสังเกตนะครับ หลังจากสแกนเสร็จ เขาจะวิ่งตัดขอบตัวหนังสืออีกทีหนึ่ง อ่า นี่นะครับ นี่คือการใช้งานคำสั่ง cutting the outer contour นะครับ ก็คือตัดขอบตัวหนังสืออีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปภาพเมื่อกี้มันจะไม่เห็นชัดนะครับ ว่ามันตัดขอบตรงไหน ซึ่งลอง simulation แล้วก็ไม่เห็นนะครับ ว่ามันวิ่งตัดตรงไหนเนาะ โอเค เบื้องต้นเนี่ย ถ้าใช้คำสั่งนี้มันก็คือจะวิ่งตัดขอบข้างๆอีกทีหนึ่งนะครับ กับอีกคำสั่งหนึ่งก็คือนะครับ cutting after engraving ก็คือแกะสลักก่อน แล้วค่อยตัดตัวหนังสือ ก็คือสองอันเนี้ยจะเหมือนกันนะครับ เวลาทำงาน โอเคเนาะ ถ้า เราเอ่อลบตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็โชว์ตัวรูปขึ้นมา จริงๆแล้วเราเลือกเป็น engraving อย่างเดียวก็พอนะครับ ก็พอแล้ว เพราะเราไม่ได้จะคัดขอบอะไรเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ คลิกโอเคแล้วกด preview start ใหม่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ งานที่ได้ โอเค ปิดไป นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีคำสั่งอีกอันหนึ่งก็คือ bitmap processing ให้เราคลิกที่รูปหนึ่งครั้ง จากนั้นมาที่คำสั่ง bitmap processing จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราแก้ไขนะครับ ปรับแต่งรูปนั่นเอง อันดับแรกให้เราคลิกตรง black and white นะครับ ก็คือแปลงรูปเป็นขาวดำเนาะ จากนั้นกด test แน่นอนนะครับ ตรงสีดำๆนี่ก็คือเอ่อ ถูกลำแสงเลเซอร์ยิงเนาะ กัดลงไปที่ชิ้นงานนะครับ ถ้าเรามาติ๊กตรง reverse แล้วกด test อ่ะเขาจะกลับขาวเป็นดำนะครับ ดำเป็นขาวเนาะ ถ้าติ๊กออกนะครับ แล้วกด test อีกที ก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม คำสั่งต่อมานะครับ ก็คือ brightness หรือความสว่าง ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ที่บาร์แล้วเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือ มันจะเป็นค่าลบ อ่า เห็นไหม ถ้าเรากด test อ่า มันก็มืดขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาทางขวามือเป็นบวก อ่า ประมาณนี้ กด test อ่า ก็จะสว่างขึ้นนะครับ ทีนี้ความสว่างมันจะสัมพันธ์กับความเข้มของรูปภาพนะครับ ก็คือ contrast ตัวนี้ด้วย ถ้าเราบอกว่าความเข้มน้อย กด test นะครับ มันก็จะสว่างมากขึ้นเนาะ แทบไม่เห็นเลย แต่ถ้าเราบอกความเข้มเยอะนะครับ อ่า เลื่อนมากด test อ่า เหมือนจะเก็บรายละเอียดพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองลดความสว่างอีกนิดนึง กด test อ่า รูปเราดูดีขึ้นนะครับ อ่า contrast เพิ่มอีกหน่อย กด test อ่า ผมคิดว่ารูปนี้ นะ พอใช้ได้เลย ก็คือเอาไปแกะสลักลงบนชิ้นงาน ยิ่งถ้าเป็นงานไม้นะครับ น่าจะสวยเลยเนาะ โอเค ถัดมาจะเป็นคำสั่ง pre-processing นะครับ อ่ะ ลอง test ถ้ากดนั่นแล้ว test ดูนะครับ มันก็จะสว่าง มากขึ้นนะครับ ยิ่งตรงแขนนี่ก็จะหายไปเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นไม้นะครับ ตัวนี้กด test อ่ะ ดูดีนะครับ เหมือนจะมีลายเส้นคล้ายๆกับเราใช้คำสั่งอันนี้เลยนะ คล้ายๆกับเรา test ตัว brightness กับ contrast เลยนะครับ อ่า คล้ายๆกันถ้าใช้ไม้ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น strong นะครับ กด test อ่ะ มันจะเข้มขึ้น ส่วน custom เนี่ย มันจะให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ เหมือนตรงค่าพารามิเตอร์ custom อันนี้นะครับ คลิกซ้าย คลิกซ้ายอะไรพวกนี้เล่นเป็นการปรับแต่ง คือผมก็ไม่ได้ใช้อะนะครับ เพราะนั้นก็ลองเล่นดูนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูได้เนาะ จากนั้นปิดไปนะครับ ผมคิดว่าตรง my ตัวเนี้ยโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือก test และคำสั่ง สอง อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ half tone screen อ่ะลองคลิกไปดู กด test มันจะเป็น dot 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 นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน dot size จาก ศูนย์จุดสอง มิลเป็น หนึ่ง มิลลิเมตร กด test อ่าจะเห็นชัดเลยว่า อ๋อ มันจะเป็น dot ขาวดำขาวดำขาวดำนะครับ แต่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรเนี่ย อ่า มันเป็น dot เล็กเนาะ เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ ศูนย์จุดสอง กด test อ่า มันเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็น diffusion นะครับ dither เนี่ย ตัวนี้กด test มันเหมือนฟุ้งๆนะครับ รูปมันจะฟุ้งมากขึ้นนั่นเอง อ่า นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ได้ใช้หรอก มาใช้ตัว ไม้ตัวนี้นะ ดีกว่านะครับ รูปที่ได้เนี่ยสวยกว่าเนาะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นคลิกโอเคไป และคำสั่งสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับรูปเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมมาคลิก select ก่อน มันคือคำสั่ง exact contour นะครับ ทีนี้รูปนี้ผมลองทดสอบแล้วใช้ exact contour เนี่ยไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ import รูปมาใหม่เนาะ อ่า มาที่ import นะครับ แล้วเลือกรูปที่ผมจะใช้เนาะ อ่า ติ๊กตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ มันจะโชว์รูปภาพขึ้นมา อ่า ก็คือ preview ขึ้นมาก่อน เป็นรูปโคนี่นั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกโอเค เสร็จแล้วคลิกลากออกมานะครับ อ้าว เพราะมันทับรูปเก่าเราอยู่เนาะ แล้วก็เปลี่ยนขนาดเป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ มิลลิเมตร กด enter เดี๋ยวผมขออนุญาตลบเส้นนี้ทิ้งนะครับ อ่า เอารูปมาใกล้ๆ จากนั้นคลิกที่รูปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาคลิกคำสั่ง exact contour ค่าตรง threshold นะครับ มาที่น้อยๆนะครับ ค่าน้อยๆ แล้วซูมเข้าไปดู อ๋อ มันจะมีเส้นตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ น่าจะตัดขอบเยอะนั่นเอง แต่ถ้าเพิ่มค่า threshold ขึ้นนะครับ จะเห็นว่าลายเส้นตรงนี้มันจะหายไปเนาะ เขาจะเอาแค่ขอบข้างนอกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งบางครั้งอันนี้ก็ยังยังอยู่นะครับ ยังนี้ยังอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปเลือกเอานะครับ จากนั้นคลิก exact contour คลิกโอเค เสร็จแล้วคลิกพื้นที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาคลิกที่รูปลากออกไป เขาจะสร้างเส้นเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ แดงๆ อ่า เป็นเส้นที่ตัดขอบเพิ่มขึ้นมานั่นเอง ทีนี้ให้คลิกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ไปที่คำสั่ง exact contour ตรง smooth อ่า ถ้าเราบอกว่า smooth น้อยๆนะครับ มันก็จะเป็นเส้นหยักๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเราบอก smooth เยอะ เส้นโค้งนะครับ มันก็จะ smooth ได้เนียนนั่นเอง โอเค เหมือนเดิมนะครับ คลิก exact contour คลิกโอเค จากนั้นคลิกพื้นที่ว่างๆหนึ่งครั้ง แล้วลากรูปออกมา อ่า จะเห็นว่าไอติมตรงนี้นะครับ เป็นเส้นข้างนอกหมดเลย แต่รูปทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีข้างในด้วยนะครับ อันนี้ก็เลือกปรับค่าเอาเนาะ ปรับค่าเอา โอเค ผมกด additive นะครับ ให้มาตรงกลางทั้งหมด โอเค ใน อี พี นี้ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ เป็นการนำรูปเข้ามาเนาะ ปรับแต่งในโปรแกรม เอ่อ AutoLaser นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะครับ เป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปดีๆใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะ โอเค ใน อี พี นี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ